สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผบ.ตร.ฝากถึงคนไทยอย่าเอาแต่สนุกคดีแตงโมคลิปอย่างเดียวก็ไม่ใช่คำตอบ 24 มีนาคม 65 พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยล่าสุดถึงความคืบหน้าคดีแตงโมนิดาขณะนี้มีรายงานทางห้องปฏิบัติการอีกหลายชิ้นที่ยังไม่เรียบร้อยยืนยันหากเอกสารต่างๆของผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการตรวจพิสูจน์ครบถ้วนแล้วพนักงานสอบสวนก็จะพิจารณาภาพรวมของหลักฐานทุกชิ้นและสรุปคดีนี้ได้โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าฝากเรียนพี่น้องประชาชนว่าอย่าดูแค่หลักฐานชิ้นใดชิ้นหนึ่งตำรวจดูทั้งหมดแล้วค่อยมาตัดสินมาชั่งน้ำหนักไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนอกจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์แต่การทำงานการสืบสวนสอบสวนคดีเราใช้วิธีรวบรวมพยานหลักฐานและเอามาชั่งน้ำหนักรวมบางคนบอกมีคลิปอันหนึ่งก็ตัดสินว่าเป็นแบบนั้นบางคนดูภาพรูปหนึ่งก็ว่าเป็นอย่างนั้นแบบนี้มันไม่ได้เรามีการรวบรวมตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุแล้วนำมาพิจารณารวมจึงฝากไว้ด้วยว่าจะฟ้องอะไรจะตัดสินใจอะไรขอให้นึกถึงว่าขอให้ดูทุกอย่างประกอบกันไปอย่าดูอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้หลักนิติวิทยาศาสตร์อย่างเดียวก็ไม่ใช่คำตอบหลักฐานคลิปวิดีโออย่างเดียวก็ไม่ใช่คำตอบทุกอย่างต้องสอดคล้องไปด้วยกันถ้ามันขัดแย้งกันเราจะเห็นเองว่าอันนี้มันไม่ใช่ก็ฝากประชาชนด้วยว่าใช้วิจารณญาณอย่าเอาแต่สนุกสนานมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะทำสำหรับคนที่สูญเสียท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ